Real experts to serve you at Jessops.
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่ง อยู่บ้านเพื่อนรอเพื่อนแต่งหน้าอยู่ จะไปงานสังสรรค์กัน เรื่องงาน นี่แหละถึงไม่อยากโหลดมา Insta <laughs> ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ Socialcam หาลากอะไรนี่นะ เออ แม่งเล่นละติด เดี๋ยวนะ จะให้ดู โทเบ <laughs> That's my friend Cheryl เพื่อนสาว
Got no makeup on.
<laughs>
Io ho bisogno di trucco.
อืม เพื่อนสาวกำลังจะแต่งหน้า ชีแต่งหน้าเอง
Kung Fu.
ชี <laughs> ชีแต่งหน้าเอง ชีอวบมากตอนนี้เพราะชีกินยิ่งกว่า
Gifts as unique they are.
ฉันอะไม่อาบน้ำไปอย่างนี้เพราะว่ามีคนแต่งหน้าให้แล้ว อือฮึ
No, there's some weird,
เดี๋ยวเจอกัน
weird connection with her.
ไม่สวยอย่ามองหน้า
She did. Towie's
ด่าหมาด่าหมา
this Christmas.
บาย
And just a little bit Aggie.